สวัสดีจ้า มาเจอกันกับป้าโบเอสโคล่านั่นเองนะจ๊ะ วันนี้มาเจอป้ากับเกมนี้เลย Emperor's Favour ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะทุกคนนะ แต่ยังไงนะจ๊ะสำคัญที่สุดเลย เข้ามาแล้วจ้าอย่าลืมเนาะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามช่องของป้าโบเอสโคล่าไปด้วยจ้า ฉีกยิ้มปากแดงให้ดูแล้ว เออ เกมนี้เนี่ยเริ่มต้นนะ ป้าเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งแสนหกหมื่นหกพันสามร้อยสิบสามจุดเก้าเจ็ดโอ้โห อะไรจะขนาดนั้นละเอียดเหลือเกิน วันนี้เดี๋ยวป้าจะมาลงทุนกันแบบ เอาแบบทุนเบาๆ สบายๆกันดีกว่า ไปแบบห้าสิบหมุน เออ เกมนี้เคยเล่นไปแล้วนะ แล้วก็เรียกเลยเลยว่า ป้าเนี่ยมาเล่นทีไรก็จะมีความแบบไม่ได้ ไม่เคย เกมนี้ก็คือจะได้กำไรอยู่เสมอ เออ จะไม่ค่อยขาดทุน ก็เลยลองมาเล่นให้ดู ฉันชอบความ preview ของด้านบนที่เขาก็จะมีเนี่ย เดี๋ยวจะมีอ่าเลื่อนมาเลื่อนไปอะไรแบบนี้ ซึ่งเกมเขาก็จะหน้าตาประมาณนี้นะ จะมีความแบบเออ เห็นไหมองค์หญิงกำมารอแล้วหนึ่ง เออ จะช้อยๆนิดนึง เขาก็จะมีความช้อยๆของเขา ค่อยๆนุ่งนังนุ่งนังไป เออ อะไรประมาณเนี้ยอ่ะแอบเห็น scatter คือหน้าตาเกมจะเป็นภาษาจีนใช่ไหม แล้วก็ได้ scatter แล้ว ฉันโอ้แต่แล้ว ฉันกำลังโมเมามอย แล้วก็มา scatter เลยดีงามมาก อ่ามาจ้ะอุ้ยพอเป็น scatter ปุ๊บเขาก็จะกลายเป็นแบบหน้าใหญ่หน้าเต็มแบบนี้เลย อือหือเส้นไม่ต้องโยงอะไรเยอะ โอ้โห โอ้โห เป็นไง ฉันชอบความที่เพลงเขาอลังการมาก เออ มันยิ่งใหญ่อะไรขนาดนั้นนะเออ เพลงเขาต้องมีความแบบเนาะเออ นุ้งเนงน้องเนง อือหือซาลาเปานั้นเอาให้ป้ากินหน่อย อ่ะหิวอีกแล้วมา และก็เขาบอกเลยว่าปุ๊บ นี่ big win เออ หมุนมาได้ตัวนี้ได้ big win เลยจ้ะ อุ้ยก็คือวันเนี้ยป้าลงทุนไปแบบ เท่าไหร่นะหกตาละหกบาท ไปห้าสิบหมุนก็สามร้อยนะ ก็ไม่ได้ลงทุนอะไรเยอะแยะมากมาย เออ มียังไง เออ หลินเฉาเว่ยใครวะเนี่ย <laughs> ตั้งชื่อเองตั้งชื่อเองอีกแล้ว มันเออถ้าอันนี้ไม่ big win เออ องค์หญิง ยังไงคะ องค์หญิงลงมาแล้ว อ่ะ ไม่มีเป็นตัวอักษรแทนเหลืออีกสองรอบเท่านั้น จะเป็นหน้าใครหรือยังไง เออ ไม่มี ยังไงก่อน หน้าอาหลิวลงมาไหม ก็คือไม่รู้ใครเป็นใครอยู่ดี อ่ะ และ last free spin ของป้า เขาก็ไม่ได้มีการแตกต่ออะไรใดๆเนาะ เกมนี้เขาก็จะมีความแบบโยงเส้นเฉยๆซาลาเปาหมั่นโถเอามาเลยค่ะ เอามาวางตรงนี้เลยซาลาเปาหมั่นโถขนมจีบอะอยากกินมาหลายวันแล้วเนี่ย อ่ะ total win ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยสิบเก้า บาทนะจ๊ะ เอาจริงๆ ตรงด้านนี้ก็คือเราได้กำไรกำไรเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็ลองหมุนเล่นดู ว่าจะมีกำไรกำไรอะไรยังไงบ้าง เพราะเราเหลืออีกตั้ง โอ้โห นี่เราเหลืออีกตั้ง ยี่สิบ หมุนแล้วเนี่ย คือไปได้ประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะ ก็เจอ scatter เลย แล้วก็แอบเห็น scatter อยู่ลำไร แต่ว่า ยังไง จะไปต่อหรือพอแค่นี้ ป้าว่าพอแค่นี้ดีกว่า เพราะว่าเราบอกเลยว่าเดี๋ยวไปเรื่อยไปเปื่อยแล้วจะยิ่งขาดทุนนะทุกคน คือใครเนี่ยอยากเล่นเกมนี้นะจ๊ะ ก็ลองเอาวิธีป้าไปใช้ได้จ้ะ พอได้กำไรกำไรแล้วเห็นไหมนี่เลยจ้ากำไรเนี่ยได้มาสามร้อยลงทุนไปสามร้อยก็รดอยู่นะ เออ เพราะฉะนั้นแล้วนะจ๊ะ อยากจะใช้วิธีป้าก็เอาไปใช้กันได้ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดติดตามกันไว้นะจ๊ะ กับช่องของป้าโบเอสโคล่าจ้า